มาเบิ่งบักมี่หลังบ้านผมครับพี่น้อง สายพันธุ์นี่เป็นท้องประเสริฐบ่นี่ บ่แม่นท้องประเสริฐว่าซั่นครับแต่ว่าผมมีท้องประเสริฐอยู่ต้นหนึ่งพายุมาล่ม เสียดายครับครับแต่ว่าสายพันธุ์นี่ที่ปลูกไว้ก็ ก็แซ่บคือกันครับรอบที่แล้ว ก็ย่างดกคือกันครับให้เบิ่งพี่น้องหนึ่งสองสามสี่หน่วยห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหน่วยครับ นี่อยู่สิบหน่วยครับตัดถิ่มไปแล้ว หาหน่วยสี่หาหน่วยครับเพราะว่ามันดกคัก เดี๋ยวต้นแม่เขาสิรับบ่ไหวนะครับ อันนี้ก็สิเริ่มเบิดฝนแล้วครับเพราะว่าใส่ปุ๋ยไปแล้วครับผมใส่ปุ๋ยสูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด กับ สูตรเสมอครับสิบหก สิบหก สิบหก ใส่ไปสองรอบครับรอบสุดท้ายใส่สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดครับ มาถามว่าเบิ่งความหวานเขาต่อไปนะครับเพราะว่า ช่วงหน้าฝนบางนึงผมใส่ปุ๋ยไปสองรอบครับ อันนี้ก็คือ ขนุนหลังบ้านครับพี่น้อง รอบนี้นี่ บ่ได้เอาไว้หลายหน่วยครับเอาไว้สิบหน่วย นะครับ สิบหน่วย ตัดถิ่มไปแล้วห้าหกหน่วยครับแต่ว่าคัดออกมาอีกก็สิตัดถิ่มครับเพราะว่า ต้นเขาก็บ่ได้ใหญ่ครับ ญาติต้นเขาล้มอีกครับผมค้ำไว้ครับอันนั้นค้ำไว้ เอาไม้ค้ำไว้ ล้มมาแห้งครับ รอบที่แล้ว ต้นของเขาเอียงเลยครับผมยานมันล้มอีก เดี๋ยวสิบ่ได้กิน อันนี้ก็คือสวนหลังบ้านครับพี่น้องเบิ่งบักฮุงฮอลแลนด์ นี่บักฮุงฮอลแลนด์นี่ ตอนแรกเลยต้นมัน ยืนต้นเลยครับล้มมาล้ม เบิ่งครับ ผมต้องเล็ดหน่วยถิ่มด้วยเนี่ยเพราะว่าหน่วยเขาบ่สมบูรณ์ครับเขาต้องเด็ดถิ่มจังซี่ผมก็บ่ได้ค่อยเขามาเบิ่งปานใดครับบ่ได้สนใจ เอาไว้แต่หน่วยให้มันสมบูรณ์ครับ นี่ครับฮอลแลนด์ของแท้เลยครับนี่ หวาน เบิ้งเบิ้งเบิ้งต้นเขาครับ เอ่อถ้าบักฮุงมะละกอของเขาเนี่ยถ้ามันล่มนะครับพี่น้อง อย่าไปงัดขึ้นเด้อปล่อยให้เขาล่มเลยครับนี่เบิ้ง เบิ้งเขานอนโค้งขึ้นมาแล้วก็ยอดของเขาก็สิงอขึ้นมาเอง ครับ แต่ว่าเขาก็มาแต่งลูกเขาลูกใดบ่สวยบ่งามเขาก็ เอาทิ่มครับนี่ โอ้บ่ใครได้เขามาเบิ่งต้น ย่างกายก็ไปย่างไปซื่อๆลูกกำลังงามครับหน่วยงามเด้อฮอลแลนด์ นี่ครับ หน่วยงามเสียดายเขา ไม่ต้องไปงัดเขาครับเพราะตอนนั้นเขามันสิตาย อ่า ครับพาพี่น้องมาชมสวนหลังบ้านจักหน่อยอันนี้ก็เป็นผักหวานครับผักหวาน ยอดเหลืองครับ หลายต้นเลยครับผักหวานปลูกไว้ อ่า โอ้มีทุกอย่างครับนี่ก็เป็นต้นกาแฟ ต้นกาแฟนี่ ผมก็ปลูกไว้ลองเบิ่งซื่อๆนี่แหละว่ามันสิได้ผลบ่โอ้เพียเริ่มลงแล้วครับ เพียแป้งมาแล้วเดี๋ยวจะต้องหา ยามาฉีดแล้วล่ะบ่ไหว มันสิบ่ใหญ่ อันนี้ก็เป็นมะขามเทศ เข้ามาสวนหลังบ้านนี่ ผมสิได้กินแทบทุกอย่างเลยครับ ปลูกไว้ผสมผสานกันไปอ่ะอันนี้ก็ต้นมะกรูดครับนี่ มื้อนี้ก็มาหาของไปต้มยำครับมะกรูดตะไคร้ อืมอันนี้ต้นมอนครับ ต้นมอนนี่มอนมันเบอรี่แม่นบ่ครับเนี่ย ถ้าเฮาอยากกินหน่วยมันเนี่ยครับต้นมันใหญ่นี่ขึ้นมานี่เฮาตัดเลยครับนี่ ตัด ตัดแล้วเขาสิออกช่อออกหน่วยมาเลยครับเต็มเลยครับนี่ นี่ ผมเอามีดฟันลงครับ มีดฟันลงเขาก็เขาก็สิออก หน่วยออกมาครับนี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับมันเบอรี่ครับนี่ เขาไปเฮ็ดน้ำมันเบอรี่ได้ครับ น้ำลูกมอนครับนี่ อันนี้ซื้อมาครับซื้อมามาปลูกไว้จะกินหน่วยมันนี่แหละไว้จะเฮ็ดน้ำ แต่ว่า ส่วนมากผมเข้ามาในสวนนี่ ลูกลูกสุกก็ที่เก็บกินไปน้ำครับ อันนี้ก็คือการ เฮ็ดผสมผสานไปหลังบ้าน อันนี้มีฮอดบักสมเลยครับนี่ อันนี้บักสม สายน้ำผึ้งครับนี่ นี่ออกลูกออกหน่วยมาหลายแล้วครับแต่ว่า มัน เขาก็ปลูกไว้ลองเบิงเพราะว่า มันเป็นการทดลอง อีกอย่างหนึ่งเขากับบ่ทันได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกส้มเพราะว่า หน่วยที่ผ่านมาที่มันออกหน่วยหลายๆเนี่ย คือมันแตกครับมันแตก แล้ว เขาบ่ได้งดน้ำงดหยังคือเพิ่นเฮ็ดสวนไหม การดูแลรักษามันก็เลยบ่บ่เป็นไปตามสเต็ปของเขาเขาก็บ่ฮู้กันเพราะว่าเขาก็ปลูกไว้เพื่อเพื่ออยากกินนะ แต่ว่าได้กินครับพี่น้อง ว่าถ้าเขาใส่ปุ๋ยมันก็หวานโลดแหละใส่ปุ๋ยสูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดพวกนี้ครับ ใส่ให้ถึกช่วงถึกเวลาเขานะครับแต่ตอนนี้ เขาออกลูกมาหลายแล้วแหละมันเหลืออยู่ลูกเดียวครับนี่ เอาไปกินแล้วครับมันแตกก่อนร่วงแตกประมาณนี้เนื่องจากว่าหน้าฝนเนี่ย ส้มเขาสิบ่ค่อยหวานหน้าส้มเพราะว่ามันบ่ได้งดน้ำ นะครับ อันนี้ก็เป็น ส้มสายน้ำผึ้งครับ ส่วนมาหมองนี่ก็สิแม่นต้นบักไฟครับ ต้นบักไฟปลูกไว้สองต้น ปลูกไว้สองต้นตายไปต้นหนึ่งครับแต่ต้นนี้นี่รอดครับ แต่ว่ารอบที่แล้วเป็นหน่วยแล้วครับ เป็นหน่วยแล้วแต่ว่ามันบ่มีเนื้อ เพิ่นว่า เขาต้องมีต้นบักไฟนี่สองต้นมีต้นผู้ต้นแม่บ่มันได้ผสมเกสรกันเพิ่นว่าเอ้า คือเป็นแนวนั้นเนาะบัดนี้ผมก็บ่ฮู้คือกันครับก็กำลังศึกษาเบิ่งปลูกลองเบิ่ง อ่า อันนี้ก็หลังบ้านก็มียานางครับ ยานางเขาอยากแกงหน่อไม้ก็มาเก็บ ก็ที่หน้าฝนก็สิมีหญ้าขึ้นมาแน่ครับเพราะท่านได้ตัดหญ้าเพราะว่าผมเพิ่ง ตัดแต่ง น้อยหนาลงครับ แต่ผมก็ปลูกไว้สุอยางนะอันนี้มะกรูดอันนี้ พริกไทยครับ พริกไทย เบิ่งบักนาวครับบักนาวตัวนี้เป็นการเสียบยอดครับบ่ได้เอา ต้นตอนมาปลูกครับ คือต้นตอของเขานี่ เอ่อมันที่เป็น หมากส้มส้มเขียวหวานไหมครับที่เขากินเม็ดไหม ส้มเขียวหวานเขากินเม็ดแล้ว แม่บ้านเพิ่นออกมากาไว้ครับกาแล้วก็เอามาปลูกไว้ซื่อนี่แต่ที่นี่ น้ำมันหลาย ผมก็เลยตัดตัดประมาณนี้ครับตัดแล้วผมเอาหมักนาวมาเสียบ ต้นนี้มีหมักนาว กับ หมักส้ม หมักส้มไอ้อิหยังนะ หมักส้ม สายน้ำผึ้งนี่ไหมครับแต่ว่า มันบ่นั่นดอกผมเฮ็ดใส่ไปสองสายพันธุ์บักนาวกับส้มสายน้ำผึ้ง นั่น กิ่งเขาอยู่ข้างในครับ ผมก็เลยบ่เอาไว้ผมสิตัดออกให้เหลือแต่บักนาวเพราะว่า มันมันบ่ได้ผล มันเป็น บ่สมบูรณ์ครับ ก็อยู่น้ำกันได้ครับมีหอดบักกูดด้วยครับต้นนี้ เสียบบักกูดไว้น้ำจักงาใดดอกผมก็จำบ่ได้ นี่นี่ครับนี่นี่ มาเบิ่งครับอันนี้งาบักกูดด้วยครับนี่ นี่ครับอันนี้คือมะกรูดนะครับ ผมเอามะกรูดมาเสียบไว้ นี่มะกรูด อันนี้ ส้ม ครับตัวนี้ส้มครับส้มสายน้ำผึ้ง งานี่ก็แม่นครับ อ่าส่วนอีกซุ้มหนึ่งก็คือเป็นบักนาวมันจะเป็นบักนาวครับ มีสามสายพันธุ์ครับต้นเดียวนี่ เอ่อ มะกรูดมะนาวนะครับประเภทส้มพวกนี้ครับเขาสามารถเอาไว้น้ำกันได้ครับ เขาอยากเฮ็ดให้มันมีหลากหลายสายพันธุ์ เขาก็เฮ็ดได้ครับ การฝึกฝนการเสียบยอดครับมันก็สิมี ติดแน่บ่ติดแน่ เรียนรู้ไปครับก็ ฝึกเฮ็ดครับถ้าเฮาเฮ็ดเก่งแล้ว มันก็สิ ได้ผลนะครับเฮ็ดดูๆบ่อยๆอ่ามันก็สิชำนาญเองครับการฝึกฝนอ่าอันนี้ที่ผมเสียบไว้พี่น้องเบิ่ง กำลังสิแตกครับ นี่คือมะกรูดครับ นี่กำลังแตก เขียวๆอยู่เนี่ยครับเดี๋ยวเขาจะแทงแทงตาออกมาเองครับทะลุ ทะลุ พลาสติกเลยครับเนี่ยทะลุไอ้ เทป ที่เขาพันกิ่งเนี่ยครับเดี๋ยวเขาจะทะลุออกมาเองครับเพราะว่ามะนาวนี่ ยอดเขาแห้งครับ อ่าบ่ต้องเว้นตาครับเดี๋ยวเขาทะลุเองครับกำลังเขียวๆนี่ครับก็คือมะกรูดที่เสียบไว้กับมะนาว มีต้นเดียวเขาเฮ็ดได้หลายสายพันธุ์ครับ ประเภทนี้ก็คือ ให้พี่น้องเบิ่งครับผู้ใดอยากเฮ็ดก็ นำไปเฮ็ดลองเบิ่งครับมะกรูดมะนาว ส้มโอนะครับ ส้ม พวกสายพันธุ์เดียวกันครับพวกนี้ก็คือว่าเขาเสียบ เสียบตอเสียบตาติดตาได้เบิดครับเอาไว้ต้นเดียว ลองเฮ็ดเป็นมะนาวแฟนซีก็ได้ครับ มันก็อาจสิเพิ่มยอดขายให้เฮาได้นะครับสำหรับผู้ที่เฮ็ดเกษตร เอาปรับไปปรับประยุกต์ครับตอนนี้คนที่มักแบบนี้ครับจังบักม่วงผมก็เฮ็ดสองสามสายพันธุ์ อ่าเฮ็ดได้ครับ เอาไปปรับใส่เบิ่งเด้อครับเด้อ